DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า พอดแคสต์ที่จะช่วยเพิ่มมูลค่าสินค้าของคุณในตลาดโลก จัดโดยสำนักส่งเสริมนวัตกรรมและสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้า กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์
สวัสดีค่ะ ดิฉันประอรนุช ประนุชนะคะ ผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมนวัตกรรม และสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้า กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันเพลินพินิตรมรนักวิชาการออกแบบผลิตภัณฑ์ชำนาญการจากกลุ่มงานแผนและส่งเสริมภาพลักษณ์ค่ะ
ค่ะ นี่คือ DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้านะคะ พอดแคสต์จากสำนักส่งเสริมนวัตกรรมและสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้าค่ะ
วันนี้ค่ะ EP นี้น่าสนใจมากนะคะวันนี้จะมาคุยกันเรื่องอาหารการกินนะคะ
ค่ะ in trend นะคะ
วิธีการที่จะทำให้สินค้าอาหารของคุณนะคะ up level ตอบรับกับเทรนด์อาหารที่มาแรงตั้งแต่ปีที่แล้วต่อเนื่องมาจนถึงปีนี้ค่ะคุณประอนุชค่ะ
ค่ะ ท่านผู้ฟังบางท่านนะคะ อาจจะเริ่มเห็นในร้านอาหารในประเทศไทยบางแห่งแล้วนะคะ ที่นอกจากเขาใช้เนื้อวัว เนื้อหมู เนื้อปลา เนื้อไก่เนี่ยมาเป็นวัตถุดิบหลักนะคะ เขาจะมีเมนูใหม่ๆนะคะ ที่ทำมาจากพืชเป็นหลัก หรือที่เราเรียกกันว่า plant based food ค่ะ
โหคำนี้นะคะตรงกับที่ดิฉันได้ดู Netflix มาเลยค่ะมีคนแนะนำดิฉันมานะคะบอกว่าคุณห้ามพลาดเลยนะคะต้องไปดูเรื่องนี้นะคะชื่อว่า Game Changer ค่ะในนั้นเนี่ยจะพูดถึงอาหารที่เป็น
ค่ะ ค่ะ
plant based แล้วทำให้ประสิทธิภาพในการออกกำลังกายหรือว่านักกีฬาอะไรต่างๆเนี่ยมีสมรรถนะที่แข็งแรงขึ้นโอ้โหตามเทรนด์เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ร่างกาย ค่ะ ใช่ค่ะ ข่าวนี้นะคะ เรามาจากสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศนะ นครโตรอนโตค่ะ ประเทศแคนาดานะคะ
ค่ะ
ในรายงานบอกว่าอาหารที่ทำมาจากพืชเป็นหลักเนี่ย หรือถ้าพูดภาษาเราๆก็คือเนื้อเทียมที่ทำจากพืชนะคะ รวมถึงอาหารทดแทนเนื้อสัตว์อื่นๆเนี่ยกำลังเป็นที่นิยมเป็นอย่างมากจากทั่วโลกนะคะ จากเทรนด์รักสุขภาพ แล้วก็ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเนี่ย ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีกระตุ้นให้คนสนใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะก็ข้อมูลเดียวกันนะคะบอกว่า จากข้อมูลของบริษัท Innova นะคะเขาบอกว่าตอนนี้ผู้บริโภคเนี่ยหันมาสนใจมองหาเนื้อเทียม
ค่ะ
เพราะว่ามองในเรื่องของสุขภาพเป็นหลัก
ค่ะ
เขาบอกว่า 58% เนี่ยคือผลิตภัณฑ์อาหารที่เป็น plant based นะคะ เหตุผลก็คือเขาบอกว่า อาหาร plant based เนี่ยทำให้มีไขมันแล้วก็คอเลสเตอรอลอิ่มตัวต่ำกว่าผลิตภัณฑ์อาหารจากสัตว์คือเขามองว่าเปลี่ยนจากทานเนื้อสัตว์มาเป็น
ค่ะ
plant based เนี่ย มันเป็นเหมือนแบบสิ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างเงี้ยนะคะอ่ะต่อมาผู้บริโภคกว่า50%นะคะเขายังคงมองหาว่ามันจะมีความหลากหลายของเมนูอาหารที่เป็น
ค่ะ
plant based อีกไหมคือตอนนี้ฉันอยากกินแล้วแต่ไปดูในซูเปอร์ก็มีแค่ไม่กี่อย่างให้เลือกอะไรเงี้ยอีก
ค่ะ ค่ะ
20% นะคะบอกว่าเขาให้ความสำคัญมากกับ กระบวนการผลิตแบบยั่งยืนและเขาก็มองว่าการผลิตอาหารประเภทเนื้อเทียมหรือว่า
อืมค่ะ
plant based เนี่ยมีการใช้ทรัพยากรทั้งน้ำทั้งพลังงานแล้วก็พื้นที่เนี่ยน้อยกว่ากระบวนการผลิตอาหารที่ทำจากเนื้อสัตว์
ค่ะ จริงๆเขาก็มองในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนาะ
ใช่
ค่ะทีนี้เรามาลองนึกภาพกันนะคะว่าพืชเนี่ยนำเอามาทำเป็นอาหารอะไรได้บ้างนะคะดิฉันจะขอยกตัวอย่างอาหารที่แสดงในงานแสดงสินค้าอนุก้านะคะที่เมืองโคโลนกันค่ะตัวอย่างเช่นเนื้อเบอร์เกอร์นะคะไส้กรอกซึ่งผู้เข้าชมงานเนี่ยเขาค่อนข้างสนใจให้ความสนใจมากนะคะคือต่อแถวชิมกันเป็นแถวยาวเลย
ค่ะ อืม โหแสดงว่าแบบรู้สึกใหม่เนาะใหม่ในท้องตลาดค่ะ
ใช่ ไม่ ค่ะหรือว่าไข่แบบวีแกนนะคะที่พัฒนาไข่เหลว Just Egg จากถั่ว
อ่า
ค่ะ
ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเทรนด์หนึ่งในอดีตเนี่ยนะคะที่เมื่อก่อน ยังเป็นเทรนด์เล็กๆเนี่ยตอนนี้ได้กลายเป็นเรียกว่าเป็นเทรนด์หลักเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของคนจำนวนมากแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทุกเพศทุกวัยเลยเนี่ยนะคะก็มองหาสิ่งนี้อยู่นะคะ
ค่ะ
ยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นโปรตีนจากพืชเนี่ยตอนนี้ก็คือเริ่มมาแทนที่โปรตีนจากเนื้อสัตว์มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
แม้แต่ผู้ผลิตรายสำคัญนะคะอย่างบริษัทเนสเล่เองเนี่ยนะคะซึ่งเขาก็เป็นยักษ์ใหญ่เจ้าใหญ่ของการผลิตอาหารให้กับโลกอยู่แล้วเนี่ยนะคะเขาก็ยัง
ค่ะ ค่ะ
ให้ความสำคัญกับเทรนด์นี้นะคะถึงขนาดที่เรียกว่าตอนนี้มีการลดการลงทุนลดความสำคัญในธุรกิจสินค้าแปรรูปจากเนื้อสัตว์อย่างเช่นไส้กรอกลงแล้วนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็กลับมาเพิ่ม ให้ความสำคัญกับธุรกิจเนื้อทางเลือก
ค่ะ
อย่างเบอร์เกอร์นะคะที่ทำจากวีแกนหรือว่าเนื้อสัตว์ที่เป็นวีแกน
ค่ะ ค่ะ เอ๊ะบ้านเรามีอย่างเบอร์เกอร์ที่ทำจาก
ตอนนี้ก็เห็นว่ามีอยู่นะมีผู้ผลิตชาวไทยอยู่นะคะ
ใช่ไหม คือหลายๆคือได้ยินมาว่าใน
อ่า
ต่างประเทศเนี่ยเริ่มมีทางเลือกตรงเนี้ยให้ผู้บริโภคได้ทดลองกินหรือว่าซื้อตรงนี้แล้ว
ค่ะ อย่าง เทรนด์ปีที่แล้วเสริม
อ่าอ่า
เล่าให้คุณหมออนุฟังเขาที่แล้วเราเคยได้ยินกระแสว่า
ค่ะ
อะไรล่ะหัวปีได้รับความนิยมมากในเยอรมันเพราะว่าเอามาปรุงอาหารแทนเนื้อสัตว์
อืม อ่า บ้านเรามีนะอืม
ใช่แล้วก็แบบอัดกระป๋องแล้วก็ทำให้มูลค่าของหัวปีจากแต่เดิมขายกันกิโลละแบบหลักสิบเนี่ยกลายเป็นแบบหลักร้อยได้เลยเป็นพันได้เลย
ผู้ส่งออกเราก็กำลังมีพัฒนาเรื่องนี้อยู่นะคะ
ใช่ก็เรียกว่าเทรนด์เดียวกันนะคะเรื่องนี้นะคะค่ะ
ค่ะ เทรนด์นี้เนี่ยก็ไม่ได้มากันเล่นๆหรือแค่ชื่อเก๋ๆนะคะก็
ค่ะ
เป็นเทรนด์ที่มีตลาดขนาดใหญ่รองรับนะคะผู้ประกอบการทั้งในระดับประเทศแล้วก็ระดับโลกเนี่ยต่างก็ปรับตัวกันให้ควับนะคะอย่างที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ
อืมค่ะ อืม
บริษัทอิโตชิโชคุฮินนะคะผู้จำหน่ายสินค้าอาหารรายใหญ่ในญี่ปุ่นเนี่ยก็นำอาหารแล้วก็ผลิตภัณฑ์แปรรูปที่ทำจากพืชทั่วไปจากผู้ผลิตในประเทศเนี่ยมาวางจำหน่ายตามเชนซูเปอร์มาร์เก็ต 30 แห่งเลยค่ะ
ค่ะ อืม
เขาก็จัดทำเคาน์เตอร์พิเศษเนี่ยสำหรับสินค้ากลุ่มนี้นะคะซึ่งก็ได้เริ่มจำหน่ายในช่วงฤดูใบไม้ผลิของญี่ปุ่นในปีที่ผ่านมานะคะผู้บริโภค3กลุ่มหลักของเขาเนี่ยก็คือกลุ่มแบบกลุ่มผู้หญิงวัยกลางคนนะที่กำลังให้ความสำคัญกับระบบเผาผลาญแล้วก็การ
ค่ะ อ่า
diet นะคะกลุ่มที่2เนี่ยก็คือกลุ่มผู้สูงวัย
ค่ะ
ผู้สูงอายุนะคะที่เขาต้องการโปรตีนเนี่ยสำหรับร่างกายแต่ไม่สามารถบริโภคเนื้อสัตว์ได้ปริมาณมากๆและย่อยยากนะคะกลุ่มที่3ก็คือกลุ่มเด็กที่เขาไม่ชอบทานผักนะคะในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยตลาดอาหารผลิตจากพืชเนี่ยเป็นตลาดที่มีศักยภาพสูงมากนะคะราว
อืม ค่ะ
8,400 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
ก็จะเห็นได้ว่านะคะเทรนด์นี้นี่ก็คือแคนาดาญี่ปุ่นนะคะเรียกว่าเป็นกระแสที่ทั่วโลกให้ความสำคัญนะคะหรือแม้แต่ส่หรัฐอเมริกาเองนะคะที่ว่า
อืม ใช ค่ะ
เป็นเขาเรียกไงเป็นแหล่งเป็นตลาดหลักเลยแหละของโลกนี้นะคะ
อืมค่ะ
มีบริษัทหนึ่งค่ะชื่อว่าบริษัท PHW นะคะเขาเป็นบริษัทชั้นนำนะคะที่ขายผลิตภัณฑ์จากสัตว์ปีกเป็นหลัก
ค่ะ
ก็เรียกว่าเลี้ยงกุ้งเลี้ยงไก่อะไรอย่างนี้นะคะเขานะคะตอนนี้สามารถขายไข่วีแกนนะคะทดแทนไข่จริงตั้งแต่ต้นปีตอนปี
ค่ะ อืม
2019 เนี่ยนะคะไปแล้วถึง
อืม
12 ล้านฟองค่ะโอ้โหไม่ธรรมดานะคะ
ค่ะ อืม
และเขายังตั้งเป้าอีกด้วยนะคะว่าภายในปี 2024 นะคะเขาจะขายไข่วีแกนเนี่ยมาทดแทนไข่จริงเนี่ยนะคะให้ได้10%ของไข่ทั้งหมดในตลาดโลกอีกด้วยโอ้โห
อืม สุดยอดค่ะ
ไม่ธรรมดาเลยนะคะเทรนด์นี้
ใช่น่าสนใจมากนะคะผู้ผลิตเรานะคะอาจจะต้องลองมองค่ะว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยสามารถตอบโจทย์สิ่งที่ผู้บริโภคในยุคปัจจุบันเนี่ยต้องการได้ไหมอย่างไรนะคะ
ค่ะ ค่ะเรียกว่าความต้องการของ
อืม
ความต้องการผู้บริโภคมีอยู่มากอยู่แล้ว
ใช
แต่ว่า
่
สิ่งที่ผู้ประกอบการไทยต้องไม่ลืมนะคะก็คือโอเคเรามีผลิตภัณฑ์ใหม่แล้วแหละเราห้ามลืมเลยนะคะถ้าอยากจะได้รับการยอมรับสู่สากลเนี่ยนะคะก็คือเรื่องของมาตรฐานสินค้านะคะทั้งในด้านของกระบวนการผลิตการบรรจุแพคเกจจิ้งต่างๆการขนส่งเราต้องคิดให้เยอะนะคะว่าเพราะว่าวันนึงถ้าเราโตขึ้นแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันคิดไว้ตั้งแต่ต้นเนี่ยมันจะแก้ปัญหาได้น้อยกว่านะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะคะ
ค่ะ
สำหรับกรณี plant based เนี่ย ถึงจะดีมีประโยชน์คุณค่าโภชนาการดีแค่ไหนนะถ้ารสชาติมันแบบไม่ได้เรื่องเนี่ยมันก็ได้แค่ครั้งเดียวนะคะเพราะงั้น
ก็ต้องอร่อยอะเนาะอืม มันต้องอร่อยอะอาหารนะคะ
เรื่องความสำคัญเรื่องรสชาตินี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะทำให้อร่อยนะคะก็จะทำให้ผู้บริโภคเปลี่ยนใจมา
จริงค่ะ
สนับสนุน plant based ได้ไม่ยากค่ะ
จริงจริงเลยค่ะ
ค่ะ
และนี่ก็คืออีกหนึ่งนวัตกรรมที่น่าสนใจสำหรับผู้ประกอบการไทยนะคะอยากทราบข่าวสารความรู้ดีๆนะคะขอให้ท่านติดตาม
ค่ะ
EP ใหม่ๆจาก DITP Podcast ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยค่ะ
ก็นะคะข่าวสารจากทั่วโลกเลยจริงๆอย่างที่เล่าให้ฟังวันนี้นะคะ จะส่งถึงมือคุณฝากกดติดตามกด subscribe กันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาด podcast ดีๆจากเรา DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้าค่ะ
ค่ะวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า ติดตามข้อมูลข่าวสารและกิจกรรมดีๆ เพิ่มเติมได้ที่ www.ditp-design.com หรือสายด่วน 1169